สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับโบวี่อีกแล้วนะคะ วันนี้โบวี่จะพามาชมรถแต่งสวยๆนะคะสองคันที่อยู่ด้านหลังนี้เลยนะคะ คันนี้นะคะจะเป็น Swift จี แอล Auto ค่ะ และในส่วนของคันนี้นะคะก็จะเป็น Swift จี แอล เอ็กซ์ นะคะ ตัวท็อปเนาะในความแตกต่างนะคะ คันนี้จะไม่มีไฟตัดหมอกนะคะ ในส่วนคันนี้ก็คือจะมีไฟตัดหมอกให้ และในการตกแต่งนะคะ ลูกค้าสามารถแต่งได้หลายแบบหลายแนวเลยค่ะ เอาละค่ะ มาคันนี้นะคะก็จะเป็นชุดแต่งนะคะ เป็นชุดแต่งมินินะคะ แล้วก็ใส่ชุดแต่งล้อแม็กสติกเกอร์ คันนี้ผ่อนอยู่เดือนละ แปดพัน กว่าบาทเท่านั้นค่ะ ลูกค้าก็สามารถแต่งจัดเต็มแบบนี้ได้เลย หรือถ้าใครชอบนะคะ เป็นแบบสายแคมปิ้งน่ารักน่ารักนะคะ ก็ต้องยกให้คันนี้เลยค่ะ เรานะคะทำสีให้ลูกค้าสีฟ้าทั้งคันเลยค่ะ แล้วก็ยังใส่นะคะไฟสไมลี่ให้ด้วย ตัวนี้นะคะ เพิ่มความน่ารักแล้วก็ใช้งานได้จริงเนาะ ส่วนตัวท็อปนะคะก็จะมีไฟตัดหมอกมาให้อยู่แล้วเนาะ แล้วก็ชุดแต่งอันนี้เราทำสีให้กับลูกค้าเลย แหลกหลังคาเราก็มีมาให้นะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้ค่ะว่าอยากจะได้เป็นแบบไหนเนาะ ก็วันนี้นะคะก็ขอตัวลาไปก่อน ถ้าใครสนใจนะคะ สามารถกด ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะคะ วันนี้ถ้าอยากได้รับการบริการดีๆ ก็นึกถึงโบวี่นะคะ สวัสดีค่ะ